กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีปาปกัง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเหรอ ทำชั่วได้ดีเข้าไปบ่ นี่เป็นทางไปห้องน้ำน้องอาร์มเลยใช่ไหม
ทางเชื่อมแล้วทางเชื่อมแล้วหลับแล้ว
บ่าวเซโซสวัสดีครับ
เอาลุย มีที่ใส่ป้ายให้หน่อย
เดี๋ยวจะทำทางให้น้องอาร์ม
เดี๋ยวโชว์ที่มือหน่อย
แต่เดินสะดวกนะ FC ยังต้องเหยียบดิน <laughs> ปูนออกมาพอดีเป๊ะปูนไอ้ที่ ไม่เหลือไม่ขาดเลย คืองานแต่ละงานเราจะสั่งปูนมาพอดีเป๊ะเลย ฟุกหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่ายังไง
ฝีมือฝีมือ
ฝีมือเหรอ
ฝีมือล้วน
ฝีมือก็ฝีมือ ไม่ได้ว่าฝีมือครับผม ไม่ใช่ฟุกนะไปฝีมือล้วนหมดแล้ว เดินสะดวกไอ้เดินสะดวกครับผม เกียร์ไม้มันมีเกียร์ไม้เนาะ
เกียงไม้บอก มันดีกว่าใช่ไหม
เออดีกว่ามันขัดไม่ขัด
เดี๋ยวจะซื้อมา
มาเลย นี่เกียร์นี่มาทับเนี่ย
นี่ก็ทำที่แขวนป้ายนะท่าน ไหนๆก็จะ ใช้อยู่ประจำอยู่แล้วนะ ป้ายแบบนี้นะ เลยหลุดทำไปเลย เอาไม้ตอกซ้ายตอกขวามันเบี้ยวนะพี่น้อง เลยทำมาตรฐานไปเลย เอาจบไปเลย ไปที่ไหนเราก็เอาเหล็ก ป้ายนี้ไปด้วย เอาไปด้วย ไปแขวนหลังอื่นด้วย ไม่ได้แขวนป้ายมาหลายวันแล้วพี่น้อง เพราะว่ารถดินมาช่วงนั้นนะ
ทางเดิน เขียว เราจะแห้งแล้วก็ขัด อันนี้เปิดหน้าธรณีก่อนนะครับผม FC เนี่ยสังเกตได้ว่าตรงที่เราเปิดหน้าธรณีจะแห้งเร็วนะ FC นี่ เริ่มแห้งเลยนะครับ FC ถ้าเราไม่เปิดก็จะแห้งช้า แห้งเร็วมากเลยนะครับผม เดี๋ยวสักครู่สักหน่อยก็น่าจะได้ขัดอีกประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ขัดพื้นนะครับ มีทางไปห้องน้ำด้วย FC สะดวกสบายนะครับผม โอ้ เจียวนะครับ
แจ๋ว
เจียวเลย เจียว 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 แห้งแล้วเนี่ย เร็ว
เปิดไปเปิดมาก็เปิดอาลาด
มันลมมันจะได้เข้า
ไม่มีลมเลยวันนี้ ลมไม่มี
เนี่ย เป็นบ้านกว้างเท่าไหร่เนี่ย 5 5 บ่ 5 คูณเท่าไหร่ 5 5 7 บ่
5 คูณ 6
ครับผม ก็เป็นห้องใหญ่นะ ห้องใหญ่ ห้องโถงใหญ่นะ
ห้องใหญ่
ก็นี่ก็เป็น
ครัว
ห้องครัวก็ได้ เป็นเนาะ เป็นที่กินข้าวนั่งเล่นก็ได้นะครับ ห้องครัวซักผ้าก็ได้นะครับผม ในห้องนอนใหญ่นะ FC นะ ก็ทำเหมือนเดิม เหมือนตามที่เราเคยทำเนาะ ก่อบล็อกขึ้นมาสี่ก้อน แล้วก็ต่อด้วยไม้ฝาเฌอร่านะครับผม แผนบ้านก็เหมือนบ้านเราที่เคยทำนะครับ ถามว่าทำไมไม่เอาบล็อกหมด มันไหวนะ บล็อกหมดมันก็ไม่ได้สวยมากมาย แถมเหนื่อยด้วยนะครับผม นี่เราได้ผ่อน ราคาก็เท่ากัน ราคามันก็ไม่ต่างกันนะครับผม ใช้ไม้ฝาเฌอร่าด้วยมันก็เบาแรงด้วย สวยด้วยนะครับผม จะได้ให้น้องอาร์มมีบ้านอยู่ใกล้ห้องน้ำนะครับผม เดินใกล้ได้สะดวกสบายนะครับ ช่วยกันไปนะครับผม ช่วยกันไปนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับผม FC ก็เหล็กก็ขอบคุณเฮียปิงนะครับ เฮียปิงนะครับผมที่เป็นธุระเป็นเจ้าภาพนะครับผม นำเหล็กมาให้อย่างหนานะครับ อย่างดี ทาสียิ่งสวยนะพี่ ทาสีขึ้นมาแล้วสวยเลยนะครับ ถ้าไม่ทาสีก็ดูอย่างหนึ่งนะครับผม ทาสีแล้วสวยนะครับ มาตรฐานเลยนะครับ ขอบคุณเฮียปิงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผม เหล็กเฮียปิงหมดเลยนะครับเนี่ย นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาสรุปแบบบ้านคร่าวๆนะครับผม แล้วก็มาเปิดหน้าธรณีเพิ่มเล็กน้อยนะครับผม รอครับ สวัสดีครับ